รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New เอ็ม จี เอช เอช Refinement Lazada
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มสุภชัย และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทยและพี่ตงตงครับ
Morning แล้วกัน morning สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
Good morning แล้วเรามา
Good
Morning
Good
Morning
เออ
morning
เรามา Good
morning
อื
morning
มและช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus
อืม
รถยนต์ เอ็ม จี และ Lazada อยากทราบว่ากรรมการทั้งสามท่านใครร้ายที่สุด
ร้ายเหรอคะ
ร้ายที่สุด
อันนี้ขอถอนตัวค่ะ เพราะว่าดีไม่มีใครร้ายเลย
ค่ะ ตรงนี้ไม่มีใครร้ายเลยสักคนเดียว
อ้าวไรวันนี้ผมมีสองนักแสดงหนุ่มดาวร้ายเป็นผู้ชายหน้าตาดีด้วย
ดาวร้ายไอ้ตัวเล็กดาวร้ายเหรอ
ดาวร้าย
ดาว
ตีฉัน
เรา
ร้าย
สิ
อยากโดนข่มขืนเลยอ่ะ บอกก่อน
ได้ เดี๋ยวลองถามเขาดูว่าเขาจะจับพี่ข่มขืนหรือเปล่านะ
โอเค
เออ
เอาเป็นว่าผมเชิญมาสองคนพร้อมกันเลยดีกว่านะฮะมาถามว่าใครร้ายกว่ากันนะ
เออ
ท่านแรกก็คือปีเตอร์แพนทัศพลและเจฟยานกวี
ไหนดูค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญนี่เลยเชิญนี่เลยเชิญนี่เลย
ร้ายยังไงอ่ะ
ร้ายตรงไหนอ่ะ
พี่ปูไปแล้วว่าสองคนเนี่ยเป็นดาวร้าย
เออ
เจ๊ปะร้ายยังไงอะเจ๊ปะดูไม่ร้ายเลยอะ
เออ
ผมดูร้ายเหรอครับ
ไม่ร้าย
ไม่ร้ายเนาะดูเป็นคนใส
ปีเตอร์แพนก็ไม่ร้าย
เออ
สองคนเนี้ยใครร้ายกว่ากัน
มึงอะ
เอาสองคนนี้ เอาสองคนนี้
เจฟอ่ะ
ใคร เจ๊แต่เจ็บตาได้
เออ
อ่า
ตาได้ได้เป็นผัวพี่แน่ตา
ๆตาก็เอาเหรอครับผม
ตาตาก็ตอนนี้ของขาดได้หมดเลย แล้วถ้าถามสองคนคิดว่าใครร้ายกว่ากัน
ผมว่าปีเตอร์แพนร้ายกว่า
ทำไมฮะทำไมถึงคิดว่าแพรร้ายกว่า
โอ้ยเขาโอ้โหเขาแบบดูเขาหล่ออ่ะเขา
กูไม่เคยคิดว่ามันจะมี
แพรวๆใช่ไหม
แพรวพราวอ่ะเขาแบบ
ยาว
เทคนิคในการแบบพูดคุยหลอกล่อเขาไม่ธรรมดา
ไอ้ร้ายเนี่ย ไอ้เรื่องร้ายเนี่ยร้ายเรื่องแบบว่าใช้ชีวิตหรือว่าร้ายเรื่องผู้หญิง
เออ
ไม่น่าถามใช่ไหม
เออ
ปีเตอร์แพนไม่สู้หน่อยเหรอ เราต้องเถียงบ้างสิ
ไม่
ปีเตอร์แพน
เราเป็นคนดีครับเราก็เงียบๆไว้
โอ้ตาย
อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูหน้าปีเตอร์แพนกับน้องเจฟได้ไหม
โอ้ได้ค่ะเอาถอดแมสถอดแมสถอดแมสให้ลุงลงดูหน่อยฮะ
ตัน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 เฮ้ย โอ้ยยัง
เอ้ย
อ้าว
เออ
ไม่ร้ายเลย
มาถามเรื่องการทำอาหารมาดีกว่าสองคนนี้ใครชอบทำอาหารบ้างครับ
<laughs> ผมนี่
อ้าวเงียบเลย
อย่าเงียบอย่าเงียบ
ผมบอกได้เลยว่าชอบครับ
อ่า
ชอบทำอาหาร
ชอบทำอาหาร
ชอบปีเตอร์แพน
ชอบปีเตอร์แพนอ้าวอดกินกัน
อ้าว
อะไรแล้ว
ละกู
ทำอะไรทาน
อ่าส่วนมากจะหมักพวกไก่ทำอะไรอย่างเงี้ยครับหมักหมัก
หมักนะ
และกระพงกะเพราทำได้ไหม
ใช่ ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยเลย
นี่คนนี้เก่ง
จริงเหรอชอบทำอาหารเหรอเจฟ
โอ้โหผม บอกเลยทำอาหารนี่ผมเป็นตลอดครับ
โหเป็นเป็นทำเป็นเชฟพ่อครัว
เป็นผู้ช่วยคนอื่น
โอ้ย
แล้วว่าแต่เตาไฟฟ้านี่เขาเปิดแก๊สตรงไหนครับ
แต่วันนี้ทั้งสองท่านพร้อมนะครับ
พร้อมครับผม
พร้อมครับผม
ดีมากครับพร้อมประจำที่ได้เลยครับ
เย้
เอ้ย
เย้
ต่อเนื่องด้วยนะ
มา วันนี้มาแข่งกันไม่ได้ไปอยู่ทีมเดียวกัน
ต่อเนื่องตีต่อเนื่อง
ต้องให้กำลังใจกันแล้วกันหน่อยฮะ
นะฮะ โอเค เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมเมนูปริศนานะฮะกติกาง่ายๆครับ
พี่พี่ไก่ยังพี่ตาก็ยัง
อายุลายัง
ถ้าใครทายเมนูปริศนาถูกสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าคุณจะทำเมนูนั้นหรือจะโยนให้อีกฝ่ายทำก็ได้นะฮะส่วนผู้ที่แพ้เรามี
มายุยัง
ซี เอ็ม ซี ให้จับเลือกว่าจะทำเมนูอาหารอะไรนะครับพร้อมนะฮะ
แต่
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเมนูปริศนา
ก็งอหลังเหมือนกัน มีสติ
สามารถเป็นเมนูอะไรได้บ้างถ้าใครทราบแล้วกดกริ่งข้างหน้าตอบได้เลยครับห้าพยางค์
ผัดหมูอ่ะ
เกือบ
ผมมั่วเอาแล้วกัน
อ่ะปีเตอร์แพนตอบว่า
เนื้อม้วน ผัดพริก
อีกคำเดียวขออีกคำเดียว
พริกเหลือง
เม็ดถั่วสีชมพู
เนื้อม้วนผัดพริกเหลืองเป็นคำตอบที่เก่งมากผิดครับ
ถั่วพู
ถูกหมดเลย
อะไรวะ
ขาดคำว่าม้วนผิดคำเดียวคือม้วนถ้าใครทราบกดกระดิ่งตอบได้เลยเนื้อมันทำอะไร
คำเดียวคือม้วน
อะไรวะ
อ่าเจฟตอบว่า
ผมก็มั่วเหมือนกันนะ
อ่า
เนื้อ พับผัดพริกเหลือง
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
ผิด
กด
กด
ตัดเนื้ออะไรเนื้อ
กด
เนื้อ
อะไร
เฮ้ย
อะไร
ใครกดก่อนอันนี้อันนี้ดูไม่ทันอันนี้ดูไม่ทัน ใครกดก่อนเป่ายิงฉุบ
ยิงจุบ
จุบ
อ่า
เนื้ออะไรเนื้ออะไร
เจฟเจฟตอบว่า
เนื้อปูผัด พริก
พริกอะไร
พริกอะไรสี
สี
พริกเหลือง
ส้มถูกต้อง
โอ้ย
เป็นไงอ่ะ
ถูกต้องเจฟจะทำเองหรือจะโยนให้ปีเตอร์แพน
ใช่ใส่โหระพาด้วย
ผมว่าโยนให้ปีเตอร์แพนแล้วกันครับ
โยนให้ปีเตอร์แพน
วาย
แต่ไม่เป็นไร
โอ้
เหมือนครัวครัวอับสอนไงของครัวอับสอน
เรามาลุ้นดีกว่าว่าเจฟจะได้เมนูที่
ต้องไฟร้อนแล้ว
ง่ายกว่าหรือยากกว่าเลือกมาหนึ่งอันครับ
แล้วก็ใส่นี่ด้วยใส่ถั่วครัวอับสอนทำอะไร
เอา
เอา
อันนี้แหละมันเด่นออกมา
อันนี้มาโอเค และเจฟได้เมนู ปลาหมึกผัดพริกเผา
โอ้โห
ปลาหมึกผัดพริกเผา
ก็ดูง่ายอยู่
ก็ยังโอเค
ก็ดูพอๆกันสูสีกัน
อ่าก็ไม่ได้ยากกว่าเอาละครับและตอนนี้นะทั้งสองสีก็ได้เมนูประจำสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking ก
ขออย่าให้กูได้พริกเผาเลยกูเกลียดพริกเผา เกลียดน้ำพริกเผา เดารสชาติไม่ออกั
น
พริกเหลือง
อันนี้พริกส้มอ่ะ
อันนี้พริกส้มนี่ไงพริกเหลืองเอาละครับท่านผู้ชมทั้งสองคนแววเหมือนกันเลยครับผม
เนี่ยพี่ เนี่ยอันนี้มันพริกเหลืองนะครับ
นี่มันเหลืองนี่ อันนี้เหลือง
อ๋อพริกหวาน
กระเทียม
เนื้อปู
ก็มีแค่พริกเผา แล้วก็ต้องใส่
โอ้เหนื่อย
ใส่ผักด้วยไหม
ผมไม่เคยเห็นหน้าตามันเลยผมสามารถ search ดูได้ไหม
เฮ้ยมือถือไม่อยู่อ่ะ
ขอบคุณครับ
จานใหม่
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองช่วง Cooking นั่นเองนะฮะและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสลิมมาทิพยประกันภัย อ่าแต่ก่อนที่เราจะไปทำเมนูอาหารในวันนี้เราต้องมาจับไข่กันก่อนนะครับผมนี่
ทำเองทำเอง
จับไข่เพื่อเลือกคณะกรรมการประจำสีนั่นเองนะฮะซึ่งไข่ในนี้มีทั้งหมดหกใบสามใบเป็นชื่อของคณะกรรมการและอีกสามใบทำคนเดียวช่วยตัวเองนะจ๊ะ
อย่างนี้ต้องทำกันเอง
เจ๊จับก่อน
ได้ครับ
ทำกันเองอย่างนี้ต้องทำกันเอง
ทำกันเองทำกันเอง
ทำเองทำเอง
เลือกเลย
เออ
เออเปิดเลย
ทำเอง
เปิดเลย
ทำเองทำเองทำเอง
เอง เอง
ไอ้อะไรอ่ะ
ทำเองคนเดียว
ทำเองทำเอง
เป็นพี่พี่ตอบว่าทำเอง
แล้วแต่ดวงของปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพนเราจะได้โชว์ skill การทำอาหารของเราทำเอง
เปิดเลยเปิดเลยเออไข่มันดิ้นไข่มันดิ้น
ทำเองทำเอง
ไข่ดิ้นไข่ดิ้น
ไข่ดิ้นไข่ดิ้น
ทำเองไข่ดิ้น
ทำเอง
แข็งอะ
พี่ตงโท
พี่ธงธงครับ
สรุปกันเลยนะครับว่าน้องปีเตอร์แพนแล้วก็ได้ทำเมนูเนื้อปูผัดพริกเหลืองไปนะครับอ่ะแล้วก็เลือกวัตถุดิบมาครบถ้วนด้วยและแถมยังได้พี่ธงธงมาเป็นผู้ช่วยอีกอ่ะยินดีด้วยนะครับเอาส่วนน้องเจสนี่เสได้ทำเมนูปลาหมึกผัดพริกเผาไปแล้วก็แถมยังเลือกวัตถุดิบมาน้อยนิดอ่ะแต่ก็น่าจะพอไหวแหละแต่ที่หวั่นใจก็คือไม่มีผู้ช่วยด้วยนี่เสจึงทำให้สองกรรมการที่เหลือของเราคอยสอดส่องกันไป
เอาละครับและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอะไรนะไปชมกันเล
ไหนดู
ย
เริ่มเลยเหรอครับ อันนี้เริ่มเลยใช่ไหมครับ
เริ่มเลยครับ เจฟทำคนเดียวนะเรามีเวลาทั้งหมดยี่สิบนาที
กระเทียมตำกระเทียมตำกระเทียม
ตำกระเทียมนะครับ
เอาเร็ว
เอาเยอะไหมฮะ
เจฟ
มันไม่พอหรอครับพี่ไก่
ฮะ
เยอะไหมฮะ
เจฟทำอะไรนะ
สามกีบ
ปลาหมึกผัดพริกเผาครับ
โอเคครับสามผมแถมให้เป็นสี่
เร็วเข้า
พริกต้องใส่ด้วยเหรอครับ
เอาให้ก็ทำ
เอาพริกต้องใส่พริกใส่พริก
ใส่พริกเผาแล้วพี่พี่ผัดใส่พริกอีกเหรอมันเผ็ดเบิ้
เออ
ไม่เคย
ลไปอีกเหรอ
เอาแล้วแต่มึง
รู้จักเมนูนี้ด้วย
ไม่เคย
บอกเลย
ไม่ให้ช่วย
เลยครับ
ไม่เคยเห็น
ด้วย
เออไม่ให้ช่วย
ด้วย
ไม่เคยเห็นมา
ช่วยไม่ได้
แล้วเมื่อกี้ดู
ก่อน
YouTube เป็นยังไงบ้าง
ไม่ทันดู YouTube เลยครับได้แต่อ่านอย่างเดียว
แล้วยูทูบเขาไม่บอกเลย
อ่านอย่างเดียวโอ้ยอ่านสาย
เลย ใช่
ดูดูแล้วฮะเดี๋ยว
อ่าน
ป่ายังหา
ต้อง
ไม่ใส่พริกเหรอ
คลิปไม่เจอ
ใส่ใส่กระเทียมก่อน
อันนี้ผมชอบกินกระเทียมประมาณเนี้ยอย่างนี้ได้ไหม
อ่าอ่าดีได้ได้แล้วแต่เราเลย
หรือว่าดิ ผมว่ามันน้อยไปหน่อย
หาล็อกหาล็อกก่อน
เฮ้ยแต่เจฟตั้งแต่ทำรายการมาไม่เคยเห็นใครเตรียมวัตถุดิบน้อยเท่าเจฟมาก่อนเลยนะ
ต้มน้ำไหมฮะต้มน้ำไหมครับเพราะเดี๋ยวต้องเอาถั่วฝักยาวลง
อะไรนะ
ผมมินิมอลครับผม
อ๋อมินิมอล
ลวกฝักยาวเนี่ยเหรอ
ครับ
แหมมินิมอลกันเลยทีเดียวนะครับมาดูนี่ก็เทน้ำลงหม้อแล้วและส่วนพี่ธงธงแล้วก็สับพริกเหลืองไปละและหนุ่มเจฟแล้วก็หั่นปลาหมึกแล้วล่ะครับนั่น
น้ำเยอะไปน้ำเยอะไปน้ำเยอะขนาดนี้เหรอฮะ
ผ่านไปแล้วสามนาที
บ้าหรือเปล่า
อันนี้เขาหั่นกันไหมเนี่ย
อันนี้ปลาหมึกตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้น่าจะเป็นดูจากลักษณะของมันเสียเวลาไหมล่ะ
มันทำงานหรือยัง
เอาเหรอ
โอ้โถ
วุ้นฝั่งนู้นก็หั่นปลาหมึกเขาปั่นกระเทียมเสร็จหมดแล้วนะ
ก็เรื่องของเขา
เอาครับผม
เหลือกี่นาที
เหลืออีกสิบหกนาที
พี่ยกกระทะพี่ยกกระทะไฟดับ
อ๋อ
อันนี้ได้แล้ว
เอาเลยเอาเลยเร็วเดี๋ยวไหม้
โอ้
อุ๊ยฉันตื่นเต้นแทนเธอนะเนี่ย
ก็ตื่นเต้นครับผม
เฮ้ยเวลาเราทำอาหารเราดูตั้งใจเนี่ยเราดูแบบว่าไม่ล็อกแรกเลยเนี่ย
คุณน่ะคุณถ้าคุณว่าง
เร็วๆไม่แล้ว
ปักฟาวครับพิธีกรชวนคุยครับ จะไหม้แล้วครับไหม้แล้วครับ
ไม่ด้วย
อ้าวคุยกันจนไหม้เลยนะครับเรามาดูฝั่งนี้แล้วก็เตรียมของเกือบครบแล้วเราจบที่เอาถั่วฝักยาวลงไปต้มก่อนนะ ส่วนน้องเจฟของเราแล้วก็กำลังผัดปลาหมึกกระเทียมให้สุกอยู่นั่นเอง
มันจะสุกหรือเปล่าครับเนี่ย
สุกสุกปลาหมึกมันสุกง่าย นั่นแหละทิ้งไปหั่นทิ้งไปสองข้าง
ผมว่าแค่ลวกเลย
เ
แค่ลวกเฉย
เอาเปลือกออกมาสิลูก
ครับผมแล้วเรากินทั้งเปลือกไม่ได้เหรอ
อ๋อแล้วแต่มือ
เหมือนมะเขือเทศอะไร
ไม่ต้องไปเก็บทำไปเลยปีเตอร์แพนวิ่งปีเตอร์แพนวิ่ง วิ่งล่าศัตรูวิ่งล่าศัตรู
เราอีก
เฮ้ย
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
เหนื่อยแทนเลยจริงๆเอามาดูน้องเจฟนะครับก็เอาหอมแดงแล้วก็นวดปลาหมึกลงไปผัดเพิ่มแล้วล่ะครับและน้องปีเตอร์แพนแล้วก็เอากระเทียมลงกระทะพร้อมผัดแล้วล่ะครับ
เอาครกบัง
พอแล้ว อุ้ย
ครกบัง
เออผมเชื่อแล้วพริกเผา
ผมกลัวผมกลัวเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นผัดพริกเผาไง
เอาสู้สู้
ใส่ได้เลย
ได้เลยใช่ไหมครับ
ใส่นี่นะซอสซีอิ๊วขาวไหนวะนี่อะไร
น้ำมันหอยน้ำมันหอยครับเหมือนน้ำปลาดีกว่า
เดียว
สีสีสีดูดีอยู่นะ
ตาลน้ำตาล
ครัวนี้ละสีก็ดูดีเหมือนกันนะครับสำหรับครัวของปีเตอร์แพนเอ้ากลับไปดูครัวน้องเจฟแล้วก็เติมเพิ่มรสชาติกับซอสปรุงรสซะหน่อยอร่อยแน่ๆล่ะครับ
น้องทำกับข้าวไม่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ทักษะในการทำอาหารถือว่าไม่มีแล้วเดาว่าน่าจะเค็มด้วยเพราะสีเข้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะอ่ะแต่รอลุ้นค่ะต้องให้โอกาสน้องเนาะเอาน้ำตาลอีกปะ
ไม่เผ็ดหรอ
ไม่เผ็ดเลยแต่ถ้าใส่น้ำเยอะก็จะปล่อยน้ำตาลตก
ใส่น้ำตาลนะ
ต้องเอาน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้
ยังเลย
เฮ้ยปีเตอร์แพนคุณขโมยน้ำตาลผมเหรอ
พอไหม
แต่เธอ
อีกนิดนึงพี่โอเคขอบคุณครับ
อ่ะพร้อมยังพี่จะใส่นะใส่แล้วต้องผัดไฟแรงจบนะ
คือตอนนี้มันยังไม่มีรสอะไรโดดออกมาเลยอ่ะ
อ่ะชิม
ต้องใส่เค็มนิดนึง
ชิมเร็วชิม
ผมว่าชิมไปชิมมาน่าจะหมด
เออไม่ไม่ไม่
ไม่เหลือไม่เหลือ
น้องเจฟทำแบบเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นปรุงไปปรุงมาเดี๋ยวชิมเดี๋ยวปรุงเดี๋ยวปรุงเดี๋ยวชิมมันชิมจนงวดอ่ะจนจนน้ำแห้งอ่ะความรู้สึกว่าอาจจะเค็มนะครับตรงนี้ส่วนของคุณตงทงไม่รู้ว่าเขาก่อนที่เขาจะผัดปูเนี่ยเขาทำอะไรกับปูหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติสองอันจะเป็นยังไง
เพราะมันยังไม่ได้ใส่กุ้งไงใส่ปูไง
ขมวด
ตอนเนี้ยหวาน
อ้าว
เป็นคนที่แยกรสชาติไม่ได้ด้วย
เอา
ยิ่งหวานนะ
ผมว่ามันจืด
น้ำมันหอยยิ่งหวานนะ
จืดก็ต้องใส่สิอะไรน้ำปลา
เร็ว
โอเคครับ
ต้องใส่อะไร
พอแล้วพอแล้ว
จืดก็น้ำปลาสิ
ห้ามปิดแล้ว
เออ
อยากกินรสอะไรก็ใส่
ไฟแรงพี่ใส่เลยอ่ะนะครับ
ผม
เออแล้วพอใส่เนื้อปูเข้าไปแล้วก็น่ากินขึ้นมาเลยนะนะและปลาหมึกผัดพริกเผาก็ดูดีใกล้เสร็จแล้วเช่นกันสู้ๆนะครับทั้งสองทีม
อ่ะแล้วเสร็จแล้วนะจะหาจานมาเสร็จ
ตอนนี้เหงื่อนี่ไปแล้ว
มันจะยิ่งมั่วมันจะมั่วไป
เจ็ดนาทีสุดท้าย
โอ้ยเหลือเฟือ
เมนูของน้องคือเนื้อปูผัดพริกเหลืองซึ่งพี่ธงธงเองก็ไม่เคยทำมาก่อนเอ่อน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลมันเข้ากับเนื้อปูไหมและเนื้อปูที่เราลวกไปแล้วเนี่ยมันจะคาวหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันค่ะสักครู่เดียว
อะไรอาจารย์อะไรดีล่ะทีนี้
อ่ะหนูตักใส่เลยแล้วปิดฝาเอง
ครับผม
ไปมาเลยเหรอ
เฮ้ย
สีเขียวเสร็จไปทีมแรก
อาจารย์มาลองไปจะได้ไม่หลง
ทำไมมันดำอย่างนี้ล่ะ
เพราะว่าบะบะพริกเผามันไม่
ถือถือ
ผักเหลือไหมนะ
มันไม่มีน้ำเลยอ่ะ
คลุกคลิก
คลุกคลิกหรือคลุกขระ
ปูคาวไหมตอนที่ดม
ไม่คาวเลย
ปิดไหมเสร็จไหมเสร็จไหม
เสร็จเสร็จ
เสร็จแล้ว
สีแดงเสร็จไปที่ที่สอง
ไม่มีน้ำ
เอาละครับและตอนนี้นะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้า
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่โซฟีชาโคเฟรช
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่เดอะพิซซ่าสิบเอ็ด สิบสอง อ่าคนที่เสร็จก่อนคือเจฟมั่นใจไหมไม่เคยเจอใครที่เตรียมวัตถุดิบน้อยเท่านี้ก่อนสี่อย่าง
เคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ
คำว่า
น้อยแต่มากครับผม
อ๋อแล้วรสชาติล่ะ
รสชาติก็น้อยเหมือนกันครับผม
ปีเตอร์แพน
ครับผม
เคยเห็นเมนูนี้ไหมไม่เคย
ไม่เคยในชีวิต
แรกไม่เคยเห็นด้วยแล้วได้ทำครั้งแรก
ครับผม
เป็นยังไงรสชาติที่เราทำเสร็จ
อ่าผมว่าอร่อยนะส่วนตัว
ผมว่าอร่อยผมว่าอร่อยมาเรามาเริ่มที่เจฟก่อนเลยนะฮะมาเจฟครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ปลาหมึกผัดพริกเผาครับผม
แค่นั้น
แค่นี้นะฮะ
เจฟ
ครับ
ตกลงแกผัดหรือปลาหมึกผัด
ปลาหมึกผัดครับผมอะไรครับเนี่ยสโลแกนอาหารของผมนะฮะ
คือ
กินสามคำสวดอภิธรรมสามคืน
โอ้โห
กินสามคำสวดอภิธรรมสามคืนเลิศอ่ะ
ลองดู
สวดพี่ผัดไปก่อน
อุ้ยไหมฮะคำแรก
คำแรก
อุ้ยเธอยิ้ม
หน้าตาเหมือนอร่อยมาก
มีความสุข
หน้าตาแบบหน้าตาแบบโอ๊ยเต้นได้ด้วยน่าน่าช่วยเก็บ
แต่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 
อร่อยใช่ไหมครับผม
อร่อย
แต่
แต่ต้องรักษาไต อันนี้ไม่ได้ค่ะกลิ่นก็แปลกๆรสชาติรสชาติอย่าไปพูดถึงมัน
ไม่แต่พริกเผาจริงๆมันต้องหวานนะพี่พาน
เออแต่น้องเห็นแล้วล่ะค่ะว่าน้องเขาใส่ใส่เค็มผิดไปคือเขานึกว่าน้ำปลาแต่มันเป็นแค่เออซอสปรุงรสมันเลยเบาเนาะทีนี้น้องก็ใส่ไปเรื่อยๆโอ๊ยทำไมยังเค็มอยู่แหละ
เอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องกินทิชชู่ไม่ได้ให้กินครับผม
เอาเป็นว่าพี่ขออภัยลิ้นพี่ไม่ถึง
ออกอาหารชั้นสูง
ลิ้นพี่ไม่ถึง
น่ากลัวเนาะ
หมายถึงสีใช่ไหม
สีอ่ะตายในหน้าที่
สาบานว่าพี่จะไม่คาย กินคำเดียว
ก็ตายเหมือนกันครับผม
อากุศลา
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเอากระดาษมาเช็ดปาก
คายเสีย
นี่ตกไหน้ำปลามาเหรอ มันไม่ได้เค็มอย่างเดียวนะ
มัน
มันขืนด้วยมันขืนพี่ตรงทงพี่ตรงทงต้องมาช่วย
ค่ะ
กินนี่หน่อยตายเลยนะ
พี่ตามเรื่องข่าวไหมคะ
พี่ยังลิ้นยังคาอยู่เลย
ดูดูจากสภาพ
ค่ะ
กรรมการสองท่านที่ผ่านมา
เยิน
กูจะกล้าเข้ามาอีกเหรอ
พี่ธงเชื่อไหม
แต่พี่เป็นคนไม่เชื่อ
เก็บกระดาษทิชชู่ไว้เชื่อกู
อืม
อืม
กินอย่ากิน
อร่อย อร่อยแน่นอนดูท่าทางแล้ว หาอะไรหาอะไรพี่ธงหาอะไร
หาอะไรเอาเอาออกจากปากกูสิ
อันตรายอันตราย
นี่นี่พี่ธง
อ่ะหมดแล้วนี่ไม่คายจริงด้วย
อ้าว
กูเป็นฆาตกรใช่ไหมมึงปลอมตัวมาใช่ไหมมันเค็มแบบทรมานและมันมันจะเลี่ยนคืนขมต้องคายอาหารนี้คือไม่ผ่านมาก
กินนิดหน่อยอร่อยนะ
กินนิดหน่อยอร่อยนะ
น้อยแต่มาก
เขาจับมือกันเหมือนเขาตั้งใจมาฆ่ากันมา
แกล้งเหมือนมันแกล้ง
แกล้งปะเนี่ย
พี่ตะแบนเมนูนี้มีชื่อว่า
เนื้อปูผัดพริกเหลือง
อ้าวไม่มีชื่ออะไรแปลกๆเลยเหรอ
นึกไม่ออกอะ
ผัดพริกเหลืองบันเทิงปัญญา
เออ
อุ้ยขมวดคิ้วอุ้ยกระดาษทิชชู่มากระดาษทิชชู่มา
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
สั่น
รสชาติไม่เข้าเนื้อปูเนื้อปูยังจืดอยู่เนื้อปูผัดพริกเหลือง
ครับ
ถ้าตัดคำว่าเนื้อปูไปเขาอาจจะรอดนะคะ
เหลือแต่ผัดพริกเหลือง
คือว่าไม่ได้เค็มเท่าของเจฟหรอกค่ะ
ครับ
แต่
ก็เค็ม
แต่มันมันเละอ่ะ
ทุกอย่างเละไปหมด
มันเละแล้วมัน มันไม่อร่อยแล้วอะค่ะ เหมือนอาหารเก่าอะเหมือน
เหมือนอาหารมือสอง
เหมือนอาหารมือสอง
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวลองชิมอาหารมือสองครับ ก็ทานทั้งเนื้อปูแล้วก็นี่ไปพร้อมๆกันเลยเนาะ
กลิ่นดี
กลิ่นดี
อยู่ดีๆพี่ไก่ก็มอบมงให้
อุ้ยกลืน
อุ้ยกลืน
ไม่ยังเอา
อยู่ยังอมอยู่ยังอมอยู่
มันยังไงก็ไม่รู้
คือพี่อย่าเทียบกับเจฟนะ เพราะถ้าเทียบกับน้องเจฟยังไงมันดีกว่าอยู่แล้ว
ดีกว่าแต่มัน
แต่มันไม่ใช่อ่ะ
มันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันไม่ไปไหนไปไหนเลยเนาะมันอยู่กับที่อะเนาะตอนนี้กินถั่วกระยาวอย่างเดียว เละเท่ากับปู
โอเคค่ะ
เอาเชิญค่ะ
ฉันอยากชิมมาก
เอาไปชิม
มัน มันจะบอกไม่อร่อยก็ไม่ได้นะ
มันเกือบ
แต่มันก็ไม่กินนะนะ
มันมัน
มันไม่กิน
มันอีโบอีเบะอะไรก็ไม่รู้
มันไม่ใช่เมนูตามชื่อ
อืม
คือแบบว่าอยากให้เด็กๆกินง่ายๆเนาะเป็นเมนูเด็กๆเออเด็กๆแบบพี่ธงธงอย่างเงี้ยได้
อุ้ยตาย
บ้า บ้าแล้ว
อร่อย
ยังบอกเค็ม
อ้าว
ต้องเค็มอีกหนูว่านะเพราะว่าเนื่องจากน้ำมันแห้ง
มันไม่เข้า
ก็เลยปิดฝาครอบเพื่อให้น้ำใส่เข้าไปกลายเป็นว่า มันทำให้ทุกอย่างมันแย่
แย่
มันก็เลยแบบเหมือนจะอร่อยแต่ไม่อร่อย เหมือนจะดีแต่ไม่ดี
ใช่
เราได้แค่เหมือน
เออ
แต่มึงอะไม่ดี
แต่
ไม่ต้องแวะมาแล้ว
ด้วยกันนะ
ผ่านเลยไม่ต้องแวะมาแล้ว
ไม่ต้องแวะเหรอโอเค อ่าตามนั้น
เอาละครับและตอนนี้นะคณะกรรมการก็ชิมอาหารของทั้งสองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสีที่ชนะได้แก่
นายก
โยกครับ โมคาไม่มีใครชนะ
มันไม่อร่อยจริงอ่ะ
เขาเหมาะที่จะมาด้วยกันเนาะ
เขาจับมือกัน
เออเขาเหมาะเลยอ่ะ คนนั้นก็เค็มคนนี้ก็เหมือนอ้วกเหมือนอ้วกอ่ะอย่างเงี้ยฉันเสียดายปูจังเลยอ่ะ
ใช่
เอาไปล้างน้ำได้ไหม เดี๋ยวนวดกลับบ้าน
โอเคครับไม่มีใครได้ไปชิงแจ็คพอต ไม่มีใครได้ชิงแจ็คพอตไปนะฮะวันนี้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมารายการเราใหม่เนาะ
โอ้ยังจะมา
เดี๋ยวนะ
ให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อย
โอเคพี่แพงก่อนก็ได้
ครับผมก็ตอนนี้เราสองคนนะมีละครหมอหลวงภายในปีนี้แน่นอน
หมอหลวง
พี่ชู
งานแน่น
เจฟครับ
ของผมก็ตอนนี้นะครับกำลังถ่ายทำละครเรื่อง สิบแปดมงกุฎสะดุดเลิฟอยู่นะครับ
เหมาะกับเธอเลย
ก็ใช่ครับผมเพราะว่าเรื่องนี้ทุกคนจะเป็นมิตรหมดเลย
เป็นมิตรหมด
มิจฉาชีพ
ใช่ครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยได้ดูกันในปีนี้แน่นอนนะครับผม
โอเคครับต้องขอขอบคุณทั้งสองคนมากๆนะครับวันนี้
ครับ
แล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะฮะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในนี้มีใครชอบหมอลำไหมครับผม แต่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  เออเลยมารายการของเราต้องทำอาหารเป็นอยู่แล้ว
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ทำไมทุกคนดูเป็นห่วงไข่มุกจังเลยอ่ะออรี่อ่ะตัวคนเดียวอ่ะ
คุณไข่มานี่ทำอะไรอยู่
แล้วเราก็จะไม่ใส่เปลือกมะนาวไปนะคะมันขม
ถ้ากินเปลือกมะนาวมันขมกินผมไหมครับ
ดูน้ำตาไหลเลยเออมันเปรี้ยวอ่ะ
มะนาวเขาดีนะคะ
มีอะไรจะติไหมฮะ
กินเดี๋ยวสตอ
ติไม่ได้ไม่มีอะไรจะติเลย
ถ้าไม่ติก็ออกมาค่ะ